เอาล่ะสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Gut and Glory นะครับผม yes โว้ของอัปเดตเยอะแยะครับไปอะไรน้องสาวเดี๋ยวเราจะไปกันนะน้องนะเราจะไปออกเดทกันนะน้องเจล
ค่ะพี่แจ็ค
ดีมากเจลนี่แหละเราจะไปออกเดทกันเจลจับดีๆเจล
พี่แจ็คทำอะไรหนูอะ
กูรถคว่ำมึงเห็นไหมสลัดผักไปน้องเจลเดี๋ยวพี่จะพาน้องแว้น
ค่ะพี่โอ้ยหนูโอ้ยหนูจับ
น้องเจลจับดีๆเจลเฮ้ยกูได้อยู่เจลเดี๋ยวกูไปรับแป๊บนึงชิบหายแล้วแม่กูเรียกบอยไปกินข้าวผมเป็นชายโสดที่มีผู้หญิงรุมล้อมผมเข้าใจไหมตอนนี้กูค่อยๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปรับอีจิวแล้วกัน โอ้โหแล้วเมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ยอ้าวชิบหายเออกูถึงบ้านนะแม่ฮะผมมาถึงบ้านนะครับแม่จัดไปเราจะแว้นไปเรื่อยๆเจลอย่าอย่าสะบัดเจล ว้าว เอาจิวหายเลยชอบหนีเที่ยวแล้วเกินไอ้พวกบ้าเนี่ยเฮ้ยแล้วกูจะผ่านด่านไหมเนี่ยด่านแม่งก็โคตรยากเลยมึงผลิตมาชิบหายแม่งก็อ้าไอ้รถข้างหน้ามันใครอะจิว
อ๋อพ่อหนูเอง
อ้าวพ่อเองเป็นไรเปล่าวะ
ก็ไม่ได้เป็นไรหรอกโดนแม่ตบสลบเลย
อ้าวแล้วผู้ชายคนนี้ใคร
พี่ชายหนูเอง
ชื่ออะไรอะ
ชื่อจิ๋ว
พี่ชายมึงชื่อจิ๋วเนี่ยนะเฮ้ยหวัดดีจิ๋วแจ็คขอเอาน้องสาวเองไปเที่ยวนะโอ้ได้ไม่มีปัญหาดีมากไปละน้องจิ๋วตามพี่มา
ค่ะพี่
ดีมากเราเป็นแฟนกันเราต้องอ้า
เราว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่ได้เราจะไปเที่ยวเราไปผับไงเราจะไปฟังเพลงที่มันมีงูออกจากหัว
เพลงอะไรพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูดูจับบ้าพี่ พี่เอาจิวกูชักเหนื่อยแล้วว่าทำไงดีวะจิว
พี่เหนื่อยพี่ก็พักเลยครับ
ไม่พักเราต้องไปเที่ยวกันให้ได้นะจิวนะ
ทำไมเราต้องไปอะพี่
ต้องไปดิหายนานๆทีหนีออกจากบ้านโอเคไหม
ค่ะพี่
เอากูไม่แว้นตรงนี้แล้วกันกูไปแว้นข้างหน้าน้องจิวจับดีๆนะ
พี่ขับดีๆดิ
มึงก็จับดีๆอย่ามาโทษการขับกูกูขับดีที่สุดแล้วจิวนี่ไงเอาจิวไปไหนกันเจลชอบชอบหนีกูแล้วเนี่ยไปจิวจับไปจับดิ <laughs> เป็นแฟนกูต้องอดทนจิว
พี่แจ็คหนูกอดดีๆแล้ว
โอเคดีมากจิวอย่างงั้นพี่จะแว้นแล้วนะ
ค่ะพี่
โอเคจิวพี่ไปไปแล้วนะจิวเชื่อใจพี่น้องอย่ามาจิวไม่เป็นไรจิวไม่เป็นไรขาหักนิดเดียวจิวนี่จิวเฮ้ยเราจะไปเที่ยวด้วยกันจิวโอ้สมบูรณ์สมบัติชิบหายเอ้ย ได้อยู่จิวได้อยู่ <laughs> ไอ้เหี้ย อาจิวกูว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่หนูอยากจะไปเที่ยว
เอาอีห่าเนี่ยอยู่ดีมันก็อยากไปเที่ยวไงกันแน่เนี่ย
หนูอยากไปเที่ยวแล้วหนูไม่อยากกลับบ้านแม่ชอบทอดไข่ให้หนูกินแล้วหนูไม่ชอบกิน
ใจเย็นๆจิวอยู่กับพี่ไม่ต้องกินไข่แดกขี้อย่างเดียว
อะอะไรนะพี่
ดอกแดกแดกคุกกี้
โอ้ยคุกกี้หนูชอบมากเลย
ดีมากกูคิดถึงจิมมี่มาจิว
จิมมี่คือใครครับพี่แจ๊ค
จิมมี่คือเพื่อนรักพี่เองแต่เป็นเพื่อนรักที่พ่อมันหวงมากแตกต่างกับพี่เลยพี่คือแจ็คพ่อไม่เคยหวงแม่งแทบไล่กูออกจากจากบ้าน
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นน่ะ
ก็มาจริงดีว่า
แต่หนูรักพี่นะหนูชื่อจิว
ดีมากอย่าเกตเจลอย่าเกตเอาเราจะไปด้วยกันเจลเราจะไปด้วยกันเย้
บรรยากาศช่างโรแมนติกซะเหลือเกินพี่แจ็ค หนู หนูรักพี่
อย่าพูดคำว่ารักเจล
ทำไมอะพี่แจ็ค
ห้ามพูดไว้
ทำไมอะพี่
ไม่ต้องถาม
โอ้โหทำไมพี่โหดขนาดเนี้ยตอนที่แรกที่พี่คบกับหนูตอนอายุห้าขวบพี่ยังไม่โหดขนาดนี้เลย
อ่าแต่ตอนนี้พี่เจ็ดขวบแล้วพี่โหดและพี่มีจักรยานและพี่จะพาน้องไปดูแสงตะวันอันสาดส่องแรงกล้า
ครับพี่แจ็คเอ้ยไม่ใช่ครับดิครับพี่แจ็ค
ที่พูดเนี่ยเพราะพี่รัก
พี่อย่าพูดคำว่ารัก
เออกูลืมไปกูห้ามพูดนี่หว่าลืมบทที่เราจะมาแต่งงานกันน้องจิว
โอ้พี่สุดยอดไปเลยอะแต่งงานกันเลยได้ไหม
ไม่ได้พี่ยังไม่พร้อมจิว
แต่หนูพร้อมแล้วนะ
กูยังไม่พร้อมแหมชะนีจริงๆยายคนนี้
อะไรนะคะ
อ๋อบอกว่าพี่หิวกะหล่ำปีจริงๆเดี๋ยวไปซื้อกะหล่ำปีที่ตลาดแป๊บหนึ่ง
โอเคพี่เราไปด้วยกัน
โอเคดีมากจิวดีนะหูไม่ค่อยดี
อะไรนะคะพี่
เออกูบอกว่าอ๋อกูอยากกินหมูด้วย
อ๋อนี่พี่ดีดีดี
เออชิบหายนี่มันโง่ดีเว้ยเราเป็นกุลสตรีใจต้องนั่งดีๆนะเดี๋ยวพี่จะขับให้ปลอดภัยที่สุดที่ที่จะทำได้เข้าใจไหมตอนนี้กูต้องถีบไปโอ้ยทำไมล้อหลังกูเบี้ยวขนาดนี้วะจิว
พี่ต้องไปซ่อมรถ
ก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมพี่มี skill ในการขับจักรยานมากพอไว้
พี่รู้จักจิมมี่ป่ะ
รู้จักเด้
ผมเป็นแฟนกับจิมมี่เป็นแฟนเขา
ฮะมึงเป็นแฟนกับจิมมี่ไงอีสัส <laughs> ยายเห็นหน้าอีกละสลัดผักแม่งเอ้ยแฟนจิมมี่ไปแล้วกูไปหาแฟนใหม่ดีกว่าก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะฮะยังไงติดตามกันต่อไปครับกับ บี เจ Basgamer ครับวันนี้มีตัวละครใหม่มาครับเป็นแจ็คกับจิวครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ